สำหรับเจาะลึกไก่ลาวกับผมต้นซ่าบ้าไก่วันนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดนะครับหนึ่งคู่นะครับมาฝากพี่ๆกันนะครับผมเป็นคู่ระหว่างนะครับผมเท่าแก่น้อยนะครับพบกับทางสอสมเกียรตินะครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพม่าเจอพม่านะครับผมกำหนดชนกันสี่ยกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทางเท่าแก่น้อยนะครับเท่าแก่น้อยนะครับไก่เนี่ยชื่อเจ้าปิ่นทองนะครับเป็นไก่พม่าล่อลำวงนะครับหลุดลอดถอดถอยนะครับโยกโยกถอยจิ้มตีจังหวะสองนะครับผม หน้างอนได้หน้าคางได้นะครับมีแข้งหน้านะครับเป็นไก่ตีแผลวงแดงนะครับแม่นหูแม่นตานะครับเป็นไก่ในสังกัดของซุนหงอคงนะครับ จากประวัตินะครับก็เคยชนมาทั้งหมดเนี่ยสี่ไฟต์นะครับสองไฟต์แรกเนี่ยชนะอันกว่านะครับไฟต์ที่สามนะครับขึ้นป้ายติดมาจำไฟต์เล็กนะครับชิงกัน สี่จุดสี่ ล้านกีบนะครับเสมอสามยกนะครับล่าสุดเนี่ยติดมาจำกับซุ้มมังกรดำนะครับเจอกับไก่สายเลือดนะครับกุมารจีนของพี่โอชยันนะครับตีกินยกเดียวนะฮะตีกินยกเดียวเลยนะฮะแต่ไฟนั้นนะครับเป็นการจับยอมของเจ้าของไก่นะครับคือประมาณว่ายังเสียดายไก่นะครับก็เลยจับยอมไปนะครับก็พิชนะเหนือความคาดหมายนะครับปล่อยหางเนี่ย ก็ เป็นต่ออยู่ประมาณเอ่อเป็นรองอยู่สามช่วงตัวนะครับเล่นเอากันอึ้งไปเลยนะฮะล่าสุดนะครับติดมัดจำนะครับกับสอสมเกียรติคู่ต่อสู้เนี่ยถอนไปกลับมาติดอีกรอบใส่ชื่อเท่าแก่น้อยนะครับส่วนทางลูกชายเทวดานะครับไก่ชื่อเจ้าเขียวโซดานะครับเป็นไก่พม่าเดินจิ้มตีไฟเตอร์นะครับกดหน้างอนได้ตุ้มระฆังได้นะครับเดินเดินเข้าไปเบียดเกี่ยวคอไล่หัวจิ้มตีนะครับเดินดึงคางเออเดินดึงคอตีนะครับตีซอกตีหน้าคอนะครับตีแผลปลดอาวุธนะครับสายหัวแรกกินนะครับ ตีได้ทั้งพม่าและเชิงนะครับมันเป็นไก่ในสังกัดกองอของกองปราบนะครับไก่สังกัดกองปราบนะฮะสายนี้นะครับเขาว่าแทงตอจัดมากนะครับตีไม่มีเสียงแต่แทงเข้ามาเนี่ยมีตอเน้นๆนะครับ จากประวัตินะครับก็อย่างโชกโชนเลยนะครับชนะต่อเนื่องมากันทั้งหมดเนี่ยห้าไฟต์นะครับล่าสุดเนี่ยนำมาชนที่สนามไก่น้องนิชานะครับหลักห้าสิบสองนะชนะเชิงนะครับเบอร์แข้งโหดมากนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับทางเท่าแก่น้อยนะครับดูแล้วชั่วโมงบินเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่านะครับมีไฟชัดเจนครับเคยเลิกเคยชนะมานะครับล้มยากแน่นอนนะครับเชิงชนก็เหมือนจะได้เปรียบได้ตำแหน่งด้วยนะครับดูแล้วนะครับน่าเล่นน่าลงทุนด้วยนะครับส่วนทางลูกชายเทวดานะครับก็น่ากลัวเอาเรื่องนะครับแทงตอนเน้นๆนะครับเชิงชนไม่ค่อยสวยแต่ตีเข้าเห็นๆนะครับก็กระดูกโครงสร้างดีนะครับมีโอกาสเบียดเบียดแล้วลวกก็เป็นได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ยังชอบอยู่ที่เท่าแก่น้อยนะครับชอบก็จัดขัดก็ส่วนกันได้ไม่ว่ากันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ